ONE ลุมพินี 3 เรื่องที่ทำให้คุณรู้จักรามาดาน อับดาลลาพี่น้องตระกูล ออนดาด ทำความรู้จักรามาดานออนดาดและอับดาลลาออนดาดสองพี่น้องจากเลบานอนที่กำลังฟอร์มแรงใน ONE ลุมพินีโดยในศึก ONE ลุมพินี 61 วันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราสองพี่น้องออนดาสจะได้ร่วมสู้และหวังมาล่าชัยชนะในศึกเดียวกันเป็นครั้งที่2วันนี้เราจึงขอพามาทำความรู้จักกับสองพี่น้องแห่งตระกูลออนดาดให้มากขึ้น ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ 4 สิงหาคม 2566 คู่อับดาลลาออนดัส vs ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ มวยไทยคือชีวิต จุดเริ่มต้นการต่อสู้ของทั้งคู่เริ่มต้นจากการที่อับดาลลาเป็นผู้กรุยทางบนเส้นทางนักสู้มาก่อนโดยเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่อายุ 15 ปีจากนั้นเขาฝึกซ้อมอย่างจริงจังจนกระทั่งได้ออกเดินสายตระเวนชกมาในหลายประเทศและประสบความสำเร็จจากการคว้าเข็มขัดแชมป์มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งจากเวทีต่างๆทั้งในระดับภูมิภาคและทวีปยุโรป ในขณะที่รามาดานเริ่มฝึกมวยไทยตามรอยพี่ชายตั้งแต่ยังเด็กและเอาจริงเอาจังจนเก่งกาจตามพี่ชายโดยเคยคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันสหพันธ์ไทยสมัครเล่นนานาชาติรุ่น 25 กิโลกรัมในปี 2559 และยังมีคลิปที่โด่งดังเป็นไวรัลในช่วงหนึ่งจากการฝึกซ้อมแบบมืออาชีพทำให้เขามีชื่อเสียงตั้งแต่เด็ก ย้ายมาสู้ชีวิตที่เมืองไทย ภายหลังจากที่ทั้งพี่และน้องตระเวนชกมวยในละแวกบ้านเกิดและอีกหลายประเทศทั้งสองคนตัดสินใจจากลาบ้านเกิดเพื่อย้ายมาฝึกวิชามวยไทยต้นตำรับในประเทศไทยในช่วงปี 2560 เพื่อมาสั่งสมประสบการณ์และหาโอกาสในการโกอินเตอร์ ชนะน็อกพร้อมกันใน ONE ลุมพินี ปานเพชร vs อับดาลลา โดยในศึก ONE ลุมพินี 49 เมื่อ 19 มกราคมที่ผ่านมาทั้งสองพี่น้องแจ้งเกิดอย่างเต็มรูปแบบโดยคืนวันนั้นอับดาลลาเดินแรงไล่น็อกปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์คู่ปรับเก่าที่เคยเจอกันหนึ่งหนได้ในยกแรกเท่านั้น รามาดาน vs ยางดำ ส่วนรามาดานที่มาเปิดตัวครั้งแรกใช้หมัดตัดลำตัวเอาชนะน็อกยางดำจิตเมืองนนท์ในยกแรกเช่นเดียวกันและสามารถคว้าโบนัส 350,000 บาทพร้อมกันในวันนั้นอีกด้วย ศึก ONE ลุมพินี 61 จะเป็นครั้งที่2ที่ทั้งสองพี่น้องได้ลงแข่งขันร่วมรายการเดียวกันโดยรามาดานจะต้องมาเจอกับพิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยเก่าวัย 29 ปีโดยจะชกกันในฐานะคู่เอกภาคอินเตอร์ภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท 121 ปอ ส่วนอับดาลลาชกในฐานะรองคู่เอกเจอกับซื่อสัตย์มารพยิมมวยบูดูดันวัย 30 ปีจากเชียงใหม่โดยคู่นี้จะสู้กันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ต้องมาลุ้นดูว่าทั้งสองคนจะสร้างปรากฏการณ์เอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้พร้อมกันในศึกนี้อีกครั้งหรือไม่ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onefc.com บางประเทศ Facebook YouTube 1 บางประเทศและทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.